เนื่องจากว่าสไลด์ของดิฉันค่ะสไลดนี้นะคะเป็นหน้าแรกนะคะของการอภิปรายวันนี้นะคะโดนตัดค่ะโดนตัดตรงในส่วนของหน้าของท่านนายกออกไปนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ให้เป็นรูปหุ่นยนต์นะคะดิฉันก็เลยอยากที่จะถามค่ะว่าสไลด์นี้ของดิฉันเนี่ยมันเป็นการเสียดสีหรือว่ามันผิดกฎข้อบังคับสภานะคะข้อใดอันนี้อย่าเพิ่งนับเวลาดิฉันนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือของดิฉันนะคะซูมให้ดูแต่ว่านะคะโดนด,น,ดนเปลี่ยนให้เป็นหน้าหุ่นยนต์อันนี้เนี่ยดิฉันก็เลยอยากที่จะถามค่ะท่านประธานว่าสภาเนี่ยมีหลักเกณฑ์หรือว่ามีข้อบังคับนะคะในการที่มาเปลี่ยนสไลด์กันแบบนี้เนี่ยยังไงบ้างเพราะว่าดิฉันกเ็เข้าใจนะคะว่ามันเป็นนโยบายของ รัฐบาลแล้วก็เป็นนโยบายหลักเลยค่ะในการที่จะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์น,นะคะแต่ว่าถ้าแค่สไลด์แค่นี้นะคะยังรับกันไม่ได้นะคะดิฉันก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้เนี่ยจะส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปได้อย่างไรนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณดิฉันนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยเอารูปท่านนายกเนี่ย มาใส่แปลว่าดิฉันเนี่ยยังให้ความสําคัญกับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าพักเพื่อไทยหรือว่าข้าราชการต่างๆเนี่ยจะยังให้ความสําคัญกับท่านนายกอยู่หรือเปล่าแล้วก็ท่านประธานครับนิดเดียวค่ะก็คือว่าการที่ดิฉันเอาสไลด์ขึ้นแบบนี้เนี่ยก็เป็นการที่ย้ําเตือนนะคะว่านายกเศรษฐาทวีสินยังเป็นนายกของประเทศนี้อยู่เพราะว่าก็ทุกวันนี้เนี่ยประชาชนสับสนนะคะว่า ประเทศนี้เนี่ยมีนาย,ยกกี่คนคนะคะและ้วนายกชื่ออะไรอันนี้เป็นทํานองเยษสีแล้วนะครับผมได้ประเด็นแล้วครับแต่ผมวินิจฉัยนะครับชี้แจงนะครับประเด็นแรกเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับเป็นกรรมการตรวจสไลด์ของทางสภาเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นนโยบายว่ารัฐบาลเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อะไรไม่เกี่ยวเลยนะครับประเด็นที่1น,นะครับประเด็นที่2อนะครับอันนี้เป็นการวินิจฉัยโดยใช้คณะกรรมการ ซึ่งก็มีอยู่2หลักการด้วยกันนะครับคือ1ต้องไม่ผิดข้อบังคับนะครับอันที่2ก็คือต้องไม่เป็นลักษณะของการเอาภาพของคนอื่นเนี่ยมาใช้ในเทิงทํานองของการล้อเลียนนะครับก็เป็นไปได้ว่าภาพของคุณรักนกเนี่ยอาจจะดูว่าไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหานะครับแล้วเป็นภาพตัดต่อที่อาจจะดูไม่เหมาะสมครับนะทีนี้ผมก็อยากให้ทางถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ชี้แจงคุณลักชนกนะครับก็ขอชี้แจงหลังจากนี้ด้วยแต่ผมคิดว่าเป็นแค่ภาพหน้าปกนะครับ กระทบถ้าไม่ได้กระทบเนะื้อหาอย่างไรก็สามารถเริ่มอภิปรายได้เลยครับเอ่ชิญท่านรัฐมนตรีครับครับท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์นมนิวัตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังใช้สิทธิสมาชิกนะครับในการประท้วงด้วยนะครับประเด็นแรกเลยนะครับท่านกล่าวหากับรัฐบาลในเมื่อสักครู่เนี่ยต้องทําความเข้าใจนะครับกลไกในเรื่องของการตรวจเอกสารก่อน ที่จะนําเสนอในสภาเป็นอำนาจหน้าที่ของประธานรัฐสภาไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับอันนี้ทําความเข้าใจให้ถูกต้องประเด็นที่2เนี่ยไม่อยากให้ใช้แทคนิคก,ก,กันแบบนี้นะครับเมื่อรูปถูกแบนแล้วก็เอามาโชว์เพื่อให้ช่างภาพเนี่ยได้ถ่ายรูปเนี่ยม,มันตลกนะครับสำหรับผมนะครับอย่างไรก็ตามในรูปเมื่อสักครู่ผมยังเห็นเลยนะครับท่านตัดต่อเอาหน้านายกไปใส่ในรูปอื่นซึ่งเป็นการเอารูปบุคคลอื่นไปตัดต่อ อันนั้นเป็นการไม,มไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับก็ฝากให้ช่วยพิจารณานะครับส่วนการพิปรายน่าจะเริ่มได้แล้วครับเราจะได้ไม่ต้องเลิก, <c oughs> เลกกันดึกเกินไปครับ,รบเพื่อความชัดเจนนะครับรูปของคณะรัฐมนตรีเนี่ยสามารถนําขึ้นสไลด์ได้นะครับแต่ต้องถ้าลักษณะของการเอามาตัดต่อแล้วทําใหา้มีการไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาแล้วทาให้เป็นลนักษณะของการอาขอขอ,ขอภัยนะครับผมดูผมรู้สึกว่ามันไม่สุภาพ นะครับผมคิดว่าตรงนี้สามารถที่จะเจ้าหน้าที่สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ขอเปลี่ยนแปลงได้นะครับครับรชัชกพร้อมขอบคุณทีไ,ได้ไหมคะท่านประธานดิฉันก็นะคะยังยืนยันว่าดิฉันไม่ได้เอามาใส่เนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเสียดสีหรือว่าอะไรดิฉันก็คงจะที่จะต้งองขอโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ตัดสินว่ามันเป็นรูปที่ควรที่จะผิดข้อบังคับหรือไม่แล้วก็ดิฉันอาจจะต้องขอปรึกษากับท่านประธานค่ะว่า ข้อบังคับการประชุมเนี่ยอย่างเช่นรูปแบบนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยหรือว่าท่านรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะ,ะนะคะแล้วก็รูปของท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านนายกเนี่ยดิฉันก็เอามาจากโซเชียลมีเดียนะคะแล้วกผม,ผมไม่นิฉัยแล้วครับก็การตัดสินของกรรมการอาจจะไม่ถูกใจท่านนะครับแต่ว่าคิดว่าถ้าเรายอมรับกติการ่วมกันเราก็อภิปรายต่อได้นะครับครับขอเชิญคุณรัชนกอภิปรายเลยครับ